สวัสดีมิตรรักนักฟังเรื่องผี วันนี้เสนอเรื่อง ห้องเช่าผีเฮี้ยน ห้องสองศูนย์หก ที่ตึกแถวเก่าๆแห่งหนึ่ง ย่านใจกลางเมือง มีห้องเช่าราคาถูกที่ใครหลายคนมักมองข้าม เพราะสภาพเก่าทรุดโทรม แต่ในหมู่คนหาเช่าห้องพักราคาประหยัด ก็ยังมีบางคนยอมเสี่ยงเข้าอยู่โดยไม่รู้เลยว่า ห้องสองศูนย์หกกำลังรอใครบางคนอยู่ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแนน ย้ายเข้ามาเช่าห้องสองศูนย์หก เธอเป็นสาวทำงานกลางคืน ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ก็ทักทายเพื่อนบ้านบ้างเป็นบางครั้ง ช่วงแรกไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง ไม่มีใครเห็นแนน หลายวันผ่านไป เพื่อนห้องข้างๆเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากห้องสองศูนย์หก ในตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจ คิดว่าอาจเป็นถุงขยะที่ลืมทิ้งไว้ แต่กลิ่นมันกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดจึงมีคนแจ้งเจ้าของตึก ให้มาเปิดห้องตรวจดู เมื่อประตูห้องเปิดออก สิ่งที่เห็นคือห้องถูกรื้อกระจัดกระจาย เหมือนมีใครเข้ามาค้นของอย่างรีบร้อน และในตู้เสื้อผ้า เจ้าหน้าที่ก็พบกับศพของแนน ถูกยัดไว้ในท่าทางบิดเบี้ยว เลือดแห้งกรังและมีร่องรอยถูกแทงหลายแผลทั่วร่างกาย ตำรวจสันนิษฐานว่า เธอถูกฆาตกรรมเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ชาวตึกขนหัวลุกไปมากกว่านั้นก็คือ บางคนยังเห็นแนนอยู่ในห้องเหมือนปกติในช่วงหลายวันที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว มีคนเห็นเธอยืนรีดผ้าอยู่ข้างหน้าต่าง บางคนได้ยินเสียงเปิดประตู เสียงเปิดน้ำ เสียงเธอลากเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงเธอร้องเพลงเบาๆในห้อง ทั้งๆที่ความเป็นจริงนั้น เธอได้เสียชีวิตไปหลายวันแล้ว หลังจากพบศพและจัดการเรื่องต่างๆจบลง ห้องสองศูนย์หก ก็กลายเป็นห้องว่างที่ไม่มีใครกล้าเช่าอีกเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าของตึกก็จำเป็นต้องปล่อยเช่าให้ผู้เช่ารายใหม่ ที่ไม่รู้เรื่องราวมาก่อนเข้าเช่า ผู้เช่าคนแรกที่เข้ามาอยู่ ไม่ทันข้ามคืนก็หอบกระเป๋าวิ่งหนีออกไปกลางดึก เขาพูดได้แค่ว่า ผู้หญิงในห้องไม่ยอมให้ผมอยู่ ก่อนจะเงียบไป อีกคนบอกว่า ขณะกำลังหลับ ได้ยินเสียงเปิดตู้เสื้อผ้าดังเอียด แล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ทั้งๆที่ห้องสะอาดเอี่ยม รุ่งเช้า เขาก็ได้รีบย้ายออกไปในทันที บางคนแค่เดินผ่านหน้าห้อง ในเวลาค่ำคืน ก็หันไปเห็นผู้หญิงยืนมองจากในห้อง ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิต สีหน้าเศร้า แต่แฝงด้วยความโกรธแค้น แล้วจู่ๆไฟในห้องก็ดับวูบลงอย่างไม่มีสาเหตุ จนตอนนี้ไม่มีใครกล้าใกล้ห้อง สองศูนย์หก อีกต่อไป แม้แต่เดินผ่านก็ยังพากันเร่งฝีเท้า โดยไม่กล้าหันมอง เพราะกลัวเผลอไปสบสายตากับเธอเข้าให้ และถ้าใครโชคร้ายเผลอเข้าไปใกล้ห้องนี้ในเวลาค่ำคืน อาจได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังลอดออกมาจากตู้เสื้อผ้า หรือไม่ก็เสียงแหลมกระซิบข้างหูว่า ของของฉันอยู่ไหน แล้วห้องที่เพื่อนๆเช่าอยู่ เจอเหตุการณ์อะไรบ้างหรือเปล่า ใครมีประสบการณ์อะไรช่วยคอมเมนต์ตอบส่งมาให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ ขอขอบคุณที่รับชม